เดี๋ยวเราไปดูพระราชบัญญัติการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการนะครับ พระราชบัญญัติการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการนะครับ ในฉบับแรกเนี่ยนะฮะฉบับที่ 1 ประกาศในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2551 นะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2551 ก็คือมีผลบังคับใช้ถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา มีการแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่2เนาะก็คือประกาศในวันที่ 17 พฤษภาคม 2556 นะครับมีผลบังคับใช้ในวันที่ 18 พฤษภาคม 2556 ก็มีผลบังคับใช้ถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับเช่นเดียวกัน คราวนี้เรามาดูในมาตรา 3 พระราชบัญญัตินี้ก็คือในเรื่องของนิยามศัพท์ นิยามศัพท์เนี่ยออกข้อสอบบ่อยนะครับ นิยามศัพท์เนี่ยจะออกเรื่อยๆ เรามาดูนิยามศัพท์อันแรกก็คือคนพิการ คนพิการหมายถึงอะไรนะครับ คนพิการหมายถึงบุคคลนะครับซึ่งมีข้อจำกัดในการปฏิบัติกิจกรรมในชีวิตประจำวัน หรือเข้าไปมีส่วนร่วมในสังคม เนื่องจากมีความบกพร่องทางการเห็น การได้ยิน การเคลื่อนไหว การสื่อสาร จิตใจ อารมณ์ พฤติกรรม สติปัญญานะแล้วก็การเรียนรู้ หรือความบกพร่องอื่นใด ประกอบกับมีอุปสรรคในด้านต่างๆ และมีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา ที่จะต้องได้รับความช่วยเหลือในด้านหนึ่งด้านใด เพื่อให้สามารถที่จะปฏิบัติกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้ หรือเข้าไปมีส่วนร่วมทางสังคมได้อย่างบุคคลทั่วไปได้ ซึ่งประเภทแล้วก็หลักเกณฑ์เนี่ยตรงนี้เป็นข้อสอบนะ อันนี้ระวังดีๆนะครับ ประเภทและหลักเกณฑ์ของผู้พิการเนี่ยหรือว่าผู้ที่มีความบกพร่องเนี่ยนะครับเขาจะถามว่าประเภทและหลักเกณฑ์เนี่ยใครเป็นผู้ประกาศกำหนด อันนี้แหละระวังจะเป็นข้อสอบและเคยเป็นข้อสอบด้วย ผู้ที่ประกาศกำหนดประเภทของผู้พิการนะครับหรือผู้ที่มีความบกพร่องเนี่ยนะรวมทั้งหลักเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยก็คือนี่ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการประกาศกำหนดนี่นะข้อสอบต่อมาครับ ผู้ดูแลคนพิการ ผู้ดูแลคนพิการจะหมายถึงบิดา มารดา ผู้ปกครอง บุตร สามี ภรรยา ญาติ พี่น้อง หรือบุคคลอื่นใดที่รับดูแลหรือรับอุปการะคนพิการ ต่อมาครับ แผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล เราจะเรียกย่อๆกันว่า IEP ชื่อเต็มมันคือ Individualized Education Program อย่าลืมคำว่าโปรแกรม เพราะว่าบางทีข้อสอบมันจะออกนะครับว่าเป็นชื่อเต็มภาษาอังกฤษชื่อเต็มอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะไปจำคำว่า plan plan ตัวนี้มันจะเป็น IIP ซึ่งตัวนั้นอ่ะมันจะเป็นแผนการสอน แต่ตัวนี้มันเป็นแผนการจัดการเรียนรู้นะครับเข้าใจคำว่าโปรแกรมนะ Individualized Education Program นะครับซึ่งจะหมายถึงแผนซึ่งกำหนดแนวทางในการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นพิเศษของคนพิการ ตลอดจนกำหนดเทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวก สื่อบริการ และความช่วยเหลืออื่นใด ทางการศึกษาเฉพาะบุคคล ต่อมาครับเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก เทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกจะหมายถึง เครื่องมือนะอุปกรณ์ก่อน equipment เนาะเครื่องมือก็ tool ใช่ไหมครับอุปกรณ์ก็ equipment hardware software หรือ service ก็คือบริการที่ใช้สำหรับคนพิการโดยเฉพาะหรือที่มีการดัดแปลงหรือปรับใช้ให้ตรงกับความต้องการจำเป็นพิเศษของคนพิการในแต่ละบุคคลเพื่อเพิ่มรักษาคงไว้หรือพัฒนาความสามารถและก็ศักยภาพที่จะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารการสื่อสารรวมถึงกิจกรรมอื่นใดในชีวิตประจำวันเพื่อการดำรงชีวิตอิสระนะครับต่อมาครับมาดูในมาตรา3เนาะในมาตรา3เนี่ยเขาให้ยกเลิกบทนิยามคำว่าครูการศึกษาพิเศษในมาตรา3แล้วมาใช้ข้อความดังต่อไปนี้แทนก็คือครูการศึกษาพิเศษก็คืออย่างนี้ครูการศึกษาพิเศษเนี่ยหมายความว่าครูที่มีวุฒิทางการศึกษาพิเศษสูงกว่าระดับปริญญาตรีขึ้นไปเมื่อก่อนเนี่ยครูการศึกษาพิเศษเนี่ยตอนปี51เนี่ยก็คือตัวฉบับเดิมเนี่ยฉบับเริ่มแรกเลยเนี่ยมันจะหมายถึงครูที่มีวุฒิทางการศึกษาพิเศษสูงกว่าระดับปริญญาตรีขึ้นไปตรงนี้แค่นี้ก็คือพูดง่ายๆว่ามันค่อนข้างหายากครูที่มีวุฒิทางการศึกษาพิเศษสูงกว่าระดับปริญญาตรีขึ้นไปแปลว่าสูงกว่าระดับปริญญาตรีขึ้นไปเนี่ยมันต้องเป็นโทแล้วใช่ไหมคือต้องสูงกว่าปริญญาตรีอ่ะแล้วต้องเป็นวุฒิการศึกษาพิเศษด้วยนะบุคลากรตรงนี้ก็เลยน้อยมันค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเขาก็เลยมาแก้ไขเพิ่มเติมใช้ข้อความใหม่ว่าหรือครูที่มีวุฒิทางการศึกษาพิเศษระดับปริญญาตรีเนี่ยนะฮะระดับปริญญาตรีตรงนี้ก็มาเพิ่มเติมตรงนี้นะครับเอาระดับปริญญาตรีก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าระดับปริญญาตรีจะต้องผ่านการประเมินทักษะการสอนของคนพิการด้วยพูดง่ายๆว่าต้องมีการผ่านการประเมินทักษะการสอนของคนพิการตามที่คณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการเนี่ยกำหนดแล้วก็ต้องมีการปฏิบัติหน้าที่สอนด้วยนะฮะปฏิบัติหน้าที่สอนด้วยการจัดการศึกษาการจัดการศึกษาการนิเทศหรือโทษทีการจัดการศึกษาการนิเทศหรือหน้าที่อื่นเกี่ยวกับการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการในสถานศึกษาของรัฐและเอกชนนะครับตรงนี้อันนี้คือเป็นข้อความที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนาะก่อนเอาแต่วุฒิการศึกษาสูงกว่าปริญญาตรีบุคลากรก็หาไม่ได้มันน้อยครับมีจำนวนจำกัดต่อมาการเรียนร่วมก็หมายถึงการที่เอาคนพิการเนี่ยนะครับเข้ามาศึกษาในระบบการศึกษาทั่วไปนะในทุกระดับแล้วก็หลากหลายรูปแบบรวมถึงการจัดการศึกษาให้สามารถรองรับการเรียนการสอนสำหรับคนทุกกลุ่มรวมทั้งคนพิการด้วยก็คือพูดง่ายๆว่าเอาคนพิการเนี่ยมาเรียนร่วมกับกลุ่มคนปกตินะเด็กปกติเขาเรียกว่าเรียนร่วมเรียนรวมเรียนร่วมต่อมาครับสถานศึกษาเฉพาะความพิการตรงนี้แหละถามว่ามันเคยออกข้อสอบไหมเคยตรงนี้จะเป็นข้อสอบอาจจะเป็นข้อสอบได้มันจะมีอยู่ด้วยกัน3สถานเนาะมันจะมีด้วยกันสถานที่อยู่ด้วยกัน3สถานที่เนาะที่เวลาเขาจะถามก็คือสถานศึกษาเฉพาะความพิการนะครับแล้วก็ศูนย์การศึกษาพิเศษแล้วก็ศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการอันนี้แหละ1 2 3นี่แหละนะครับคราวนี้เรามาดูในแต่ละสถานที่สถานที่แรกเลยนะครับก็คือสถานศึกษาเฉพาะความพิการเนี่ยนะครับถ้าเปรียบกับโรงเรียนปกติโรงเรียนเด็กปกติเนี่ยก็คือสถานศึกษาก็คือโรงเรียนปกตินี่แหละแต่เด็กปกติเขาก็จะเรียกว่าสถานศึกษาเนาะแต่พอเป็นสถานศึกษาของคนพิการเขาจะเรียกว่าสถานศึกษาเฉพาะความพิการเปรียบเหมือนโรงเรียนปกติแหละแต่เป็นของคนพิการสถานศึกษาเฉพาะความพิการอันนี้จะหมายถึงสถานศึกษาของรัฐหรือเอกชนที่จัดการศึกษาสำหรับคนพิการโดยเฉพาะเห็นไหมครับโดยเฉพาะเลย ทั้งในลักษณะอยู่ประจำไปกับหรือรับบริการที่บ้านก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ส่วนศูนย์การศึกษาพิเศษศูนย์การศึกษาพิเศษเนี่ยถ้าเปรียบกับคนปกติเด็กปกติสมัยก่อนเราเรียกว่ากศนเนาะสมัยนี้เราเรียกว่าสกรนะครับสกรถูกไหมฮะก็คือศูนย์การศึกษาพิเศษศูนย์การศึกษาพิเศษคือสถานศึกษาของรัฐที่จัดการศึกษานอกระบบเห็นไหมตรงนี้มันนอกระบบหรือตามอัธยาศัยแก่คนพิการตั้งแต่แรกเกิดหรือแรกพบความพิการจนตลอดชีวิตแล้วก็จัดการศึกษาอบรมแก่ผู้ที่ดูแลคนพิการครูบุคลากรและชุมชนรวมทั้งการจัดสื่อเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกนะฮะบริการและก็ความช่วยเหลืออื่นใดตลอดจนปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กำหนดในประกาศกระทรวงนะครับอันนี้ก็คือถ้าโดยทั่วไปก็เปรียบเหมือนสกรของเด็กเรียนนอกระบบตามอัธยาศัยเนี่ยนะฮะต่อมาสถานที่ที่3คือศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการนะศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการอันนี้ศูนย์การศึกษาพิเศษอันนี้ศูนย์การเรียนศูนย์การเรียนเนี่ยมันถ้าเป็นพรบการศึกษาแห่งชาติเนี่ยมันก็จะมีมันจะมีสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยใช่ไหมฮะมีโรงเรียนแล้วก็ศูนย์การเรียนใช่ไหมครับมันจะลักษณะเป็นหลักสูตรระยะสั้นอะไรเงี้ยหรือที่นอกเหนือจากรัฐจัดเขาจะเรียกว่าศูนย์การเรียนทีนี้สำหรับคนพิการเนี่ยเขาก็เรียกศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการนะฮะศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการก็คือหมายถึงว่าที่นอกเหนือจากรัฐจัดอาจจะเป็นโฮมสคูลนะครับก็คือสถานที่จัดการศึกษานอกระบบหรือตามอัธยาศัยแก่คนพิการโดยเฉพาะในโดยนะฮะโดยหน่วยงานการศึกษานอกโรงเรียนบุคคลครอบครัวชุมชนอย่างเช่นโฮมสคูลอย่างเช่นครอบครัวจัดบุคคลจัดชุมชนจัดองค์กรเอกชนจัดสถาบันศาสนาอะไรจัดอย่างเงี้ยนะครับเป็นศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการนะทีนี้ก็ทำความเข้าใจเอาจำให้ได้ว่าอะไรที่มันเป็นสถานศึกษาที่เรียนปกติไปกับหรืออยู่ประจำอันนี้เขาเรียกว่าสถานศึกษาเฉพาะความพิการอะไรที่มันจัดการศึกษาสำหรับนอกระบบตามอัธยาศัยอะไรเงี้ยก็เรียกว่าศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับอะไรที่มันเป็นการจัดการศึกษาสำหรับบุคคลครอบครัวจัดเองชุมชนจัดเองหลักสูตรระยะสั้นก็เรียกว่าศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการอย่างเงี้ยต่อมาสิทธิและหน้าที่ทางการศึกษาสิทธิและหน้าที่ทางการศึกษาคนพิการเนี่ยจะมีสิทธิทางการศึกษาดังนี้นะครับมีสิทธิทางการศึกษาดังนี้อันแรกคือจะได้รับการศึกษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นไม่เสียนะอย่างที่เราทราบกันที่เราติวมาก็คือการศึกษาแห่งชาติปกติในมาตรา10อ่ะพรบการศึกษาแห่งชาตินะปกติไม่เก็บพิการไม่เสียอย่างเงี้ยนะฮะปกติไม่เก็บพิการไม่เสียเนาะเพราะฉะนั้นคนพิการได้รับการศึกษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายทีนี้ได้รับตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะข้อสอบก็เคยออกบ่อยก็คือได้รับตั้งแต่แรกเกิดหรือพบความพิการจนตลอดชีวิตอันนี้ก็คือข้อสอบนะครับทั้งได้รับเทคโนโลยีสิ่งสื่อบริการทางการศึกษานะครับตรงนี้ 2 เลือกบริการสถานศึกษาระบบรูปแบบการศึกษาโดยคำนึงถึงความสามารถความสนใจความถนัดความต้องการจำเป็นพิเศษผู้นั้นได้เลยก็เหมือนกันกับคนปกติแต่ว่าจะได้รับเป็นพิเศษมากกว่าคนปกติอันที่3คือได้รับการศึกษาที่มีมาตรฐานนะมีการประกันคุณภาพการศึกษาเพราะฉะนั้นการศึกษาสำหรับคนพิการก็จะต้องมีมาตรฐานเช่นเดียวกันกับเด็กปกติคนปกตินะครับแล้วก็ต้องมีการประกันคุณภาพการศึกษาด้วยนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะมีการประกันภายในภายนอกเฉพาะเด็กปกติหรือโรงเรียนปกติแต่สำหรับโรงเรียนสำหรับคนพิการก็ต้องมีมาตรฐานแล้วก็ต้องมีการประกันคุณภาพทั้งภายในภายนอกเหมือนกันรวมทั้งจัดหลักสูตรกระบวนการเรียนรู้การทดสอบทางการศึกษา ที่เหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการจำเป็นพิเศษนะครับของคนพิการในแต่ละประเภทและก็บุคคลนะครับตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นความพิเศษของคนพิการจะได้รับมากกว่าคนปกติเนี่ย5เท่าของคนปกตินะครับความพิเศษของคนพิการเนี่ยนะครับก็คือการได้รับอะไรที่เป็นพิเศษมากกว่าคนปกติเนี่ยจะได้รับ5เท่าของคนปกตินะครับต่อมา2นะครับครูการศึกษาพิเศษทุกสังกัดมีสิทธิ์ดังต่อไปนี้ก็คือครูที่สอนการศึกษาพิเศษเนาะ1ก็คือได้รับค่าตอบแทนพิเศษตามที่กฎหมายกำหนดปัจจุบันนี้ก็ 2,500 ถูกไหมฮะ2ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพความรู้ต่อเนื่องทักษะในการจัดการศึกษาต่อมา3สถานศึกษาของรัฐและก็เอกชนที่จัดการศึกษาเรียนร่วมจะได้รับการรับรองมาตรฐานโดยได้รับเงินอุดหนุนและก็ความช่วยเหลือเป็นพิเศษสำหรับสถานศึกษาหรือโรงเรียนทั้งของรัฐและเอกชนนะครับที่มีการจัดการเรียนการสอนแบบเรียนร่วมจะได้รับเงินอุดหนุนและก็เงินช่วยเหลือพิเศษด้วยครับต่อมาหน้าที่ทางการศึกษาหน้าที่ทางการศึกษาเนี่ยให้สถานศึกษาทุกสังกัดมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1 หน้าที่ของโรงเรียนอันนี้ข้อสอบเนี่ยหน้าที่ของโรงเรียนเนี่ยจะต้องจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคลนะก็คือชื่อว่า IEP Individualized Education Program เห็นไหมครับมีโปรแกรมแล้วในการทำ IEP หรือแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลเนี่ยต้องมีการปรับปรุงแผนเนี่ยอย่างน้อยปีละ1ครั้งอันนี้ก็ข้อสอบปีละ1ครั้งจัดการศึกษาทั้งในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัยในรูปแบบที่หลากหลายจัดสภาพแวดล้อมระบบสนับสนุนบริการเทคโนโลยีสิ่งสื่อบริการต่างๆให้กับคนพิการนะครับในพรบนี้มันจะมีด้วยกันคณะกรรมการเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันแค่2คณะกรรมการก็คือคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการจะมีจำนวน27คนซึ่งประกอบด้วยถ้าข้อสอบจะถามก็ถามประธานนี่แหละก็คือประธานคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานกรรมการนะครับแต่ที่ข้อสอบจะถามบ่อยคืออันนี้ครับนี่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นรองประธานคนที่1ข้อสอบจะถามว่ารองประธานคนที่1ของคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการคือใครคือข้อใดคือใครก็คือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยต้องจำนะครับตรงนี้ต้องจำส่วนผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งจากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิคนหนึ่งซึ่งจะต้องเป็นผู้แทนขององค์การคนพิการตาม 1.5 เนี่ยนะเป็นรองประธานคนที่2อันนี้อาจจะถามก็ได้นะอาจจะถามก็ได้ว่ารองประธานคนที่2มาจากไหนมาจากอะไรมาจากบุคคลไหนก็มาจากผู้ทรงคุณวุฒินะครับที่รัฐมนตรีแต่งตั้งก็จำไว้หน่อยนะครับต่อมาครับกรรมการโดยตำแหน่งจำนวน10คนกรรมการโดยตำแหน่งก็มีปลัดกระทรวงศึกษาธิการเลขาธิการสภาการศึกษาเลขากบท.
เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษาเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาอธิบดีกรมสุขภาพจิตอธิบดีกรมการแพทย์อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเลขาธิการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาตินี้กรรมการโดยตำแหน่งต่อมากรรมการที่ 1.5 ที่บอกว่าเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งผู้ทรงคุณวุฒิตรงนี้นะจะถูกคัดเลือกไป1คนเพื่อไปเป็นรองประธานกรรมการคนที่2กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมี14คนนะครับรัฐมนตรีจะแต่งตั้งจากผู้ที่มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์สูงในด้าน 1 ด้านการบริหารการศึกษา 2 ด้านการศึกษาสำหรับคนพิการ 3 ด้านกฎหมาย 4 ด้านการแพทย์และสาธารณสุข 5 ด้านเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการแล้วก็ 6 ด้านสังคมสงเคราะห์ด้านหนึ่งด้านใดหรือหลายด้านรวมกันโดยในจำนวนนี้จะต้องมีบุคคลซึ่งเป็นผู้แทนขององค์การคนพิการในแต่ละประเภทเนี่ยไม่น้อยกว่า7คนหมายความว่าผู้แทนขององค์การคนพิการผู้แทนขององค์การในแต่ละประเภทนะอย่างเช่นคนพิการเกี่ยวกับการได้ยินเกี่ยวกับสายตาใช่ไหมครับสติปัญญาอารมณ์อะไรเงี้ยนะฮะมันแต่ละประเภทการเคลื่อนไหวร่างกายอะไรเงี้ยจะต้องมีจำนวนไม่น้อยกว่า7คนแน่นอนครับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจะมีวาระตำแหน่งคราวละ3ปีจุดสังเกตก็คือถึงแม้ว่าคณะกรรมการการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการศึกษาซึ่งมันน่าสังเกตก็คือตัวพรบการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการนั้นจะไม่เหมือนกับพรบการศึกษาอื่นที่ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยจะมีวาระในการดำรงตำแหน่งเนี่ยส่วนใหญ่จะ4ปีแต่ของคนพิการเนี่ยจะแค่3ปีอันเนี้ยที่แตกต่างจากเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาของอันอื่นเขาอันอื่นเนี่ยถ้าเกี่ยวข้องกับการศึกษาเนี่ยกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิกรรมการอะไรต่างๆเนี่ยจะ4ปี4ปีเนี่ยนะครับแต่มีคนพิการเนี่ย3ปีนะครับและอาจได้รับการแต่งตั้งอีกได้แต่จะต้องไม่เกิน2วาระติดต่อกันโดยมีผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษเป็นกรรมการและเลขานุการนะครับแล้วก็แต่งตั้งข้าราชการในสำนักเป็นผู้ช่วยเลขานุการนะครับต่อมามาดูคณะกรรมการที่2พรบการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการมี2คณะกรรมการคณะกรรมการแรกคือคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการแต่คณะกรรมการที่2เรียกว่าคณะกรรมการบริหารกองทุนส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการจำนวน21คนแต่ถ้าเขาจะเป็นข้อสอบก็จะถามเรื่องของประธานเนื่องจากว่ากองทุนเนี่ยไปสิงสถิตเขาเรียกว่าไปอยู่หรืออยู่ในสังกัดอยู่ในสปทนะครับสังกัดสปทสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะก็คือไปสิงสถิตอยู่ในนี้แหละเพราะฉะนั้นประธานจึงเป็นเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธาน2คือรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ได้รับมอบหมายเนี่ยเป็นรองประธานคนที่1แล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นตัวแทนเป็นผู้แทนจากองค์กรคนพิการเป็นรองประธานคนที่2ก็คือผู้ทรงคุณวุฒิ1ใน11คนมาเป็นรองประธานคนที่2นะครับ4ผู้แทนสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ5ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา6ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา7ผู้แทนกระทรวงการคลัง8ผู้แทนกระทรวงสาธารณสุข9ผู้แทนสำนักงบประมาณ10ผู้แทนสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ11ผู้ทรงคุณวุฒิที่คณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการแต่งตั้ง สังเกตนะครับผู้ทรงคุณวุฒิตรงนี้ไม่ได้เป็นคณะกรรมการกองทุนส่งเสริมเป็นคนจัดตั้งนะครับเป็นคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการเป็นผู้แต่งตั้งก็คือคณะกรรมการแรกคณะกรรมการใหญ่อันนี้ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการนะครับเป็นคนแต่งตั้งจำนวน11คนนะครับเป็นกรรมการแล้ว1ใน11คนนี้ก็จะไปเป็นอะไรนะรองประธานคนที่2นะครับเป็นรองประธานคนที่2ผู้แทนจากองค์กรคนพิการนะครับแล้วก็มีผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษเป็นกรรมการและเลขานุการนะครับคณะกรรมการนี้จะทำหน้าที่บริหารกองทุนแล้วก็จะทำงบการเงินเนี่ยส่งให้กับผู้สอบบัญชีตรวจสอบก็คือสตงนั่นแหละนะครับสตงภายใน90วันนะนับตั้งแต่วันสิ้นปีบัญชีของทุกปีให้สตงนะครับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเป็นผู้สอบบัญชีของกองทุนทุกรอบปีและทำรายงานผลการสอบบัญชีของกองทุนเสนอต่อคณะกรรมการนะครับทีนี้เรามาดูประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องกำหนดประเภทหลักเกณฑ์ของคนพิการทางการศึกษาพ.ศ. 2552 คนประกาศก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแหละก็คือประเภทของคนพิการมีดังต่อไปนี้เพราะฉะนั้นถ้าเขาถามว่าข้อใดเป็นผู้กำหนดประเภทของคนพิการก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับเนาะเป็นผู้ประกาศกำหนดประเภทที่1คือบุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็น 2 บุคคลที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน 3 บุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา 4 บุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพอย่างเช่นอ้วนเกินไปผอมเกินไปร่างกายสุขภาพไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยสุขภาพมีสุขภาพที่ไม่ดีอย่างเงี้ยนะฮะ5บุคคลที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ 6 บุคคลที่มีความบกพร่องทางการพูดการพูดและภาษาการเรียนรู้ก็อย่างเช่น LD อย่างเงี้ยเด็ก LD อะไรเงี้ยเนาะ6คนที่มีความบกพร่องทางการพูดและภาษาบางคนพูดติดอ่างเงี้ยบางคนพูดเร็วไปบางคนพูดไม่ชัดอะไรเงี้ยเนาะหรือว่าบางคนมีความบกพร่องทางด้านภาษาด้วยเนาะ7บุคคลที่มีความบกพร่องทางพฤติกรรมหรืออารมณ์ครับ8คนที่เป็นออทิสติกแล้วก็9บุคคลที่เป็นพิการซ้อนคราวนี้เรามาดูในการพิจารณาว่าบุคคลที่มีความบกพร่องเพื่อจัดประเภทของคนพิการให้มีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้อันแรกเลยก็คือบุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็นบุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็นก็ได้แก่บุคคลที่สูญเสียการเห็นตั้งแต่ระดับเล็กน้อยไปจนถึงตาบอดสนิทซึ่งเขาจะแบ่งเป็น2ประเภทดังนี้1ก็คือคนตาบอดคนตาบอดเนี่ยก็คือบุคคลที่มีความสูญเสียการเห็นเนี่ยนะครับมากจนต้องใช้สื่อสัมผัสหรือว่าสื่อเสียงคนตาบอดเนี่ยหากตรวจวัดความชัดของสายตาข้างดีเมื่อแก้ไขเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะอยู่ในระดับ6/60ก็คือ6/60เนี่ยนะฮะหรือ20/200นะครับจนถึงไม่สามารถรับรู้เรื่องแสงได้อันนี้คือตาบอดสนิทส่วนประเภทที่2คือคนที่เห็นเลือนรางนะครับเห็นเลือนรางก็คือบุคคลที่มีความสูญเสียการเห็นแต่ยังสามารถที่จะอ่านอักษรตัวพิมพ์ขยายใหญ่ด้วยอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการหรือเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกหากวัดความชัดเจนของสายตาข้างดีเมื่อแก้ไขแล้วอยู่ในระดับ6/18เนาะหรือ20/70ก็เอาหลักๆจำก็พอว่าตาบอด6/60นะหรือ20/200ถ้าเรือนรางนะครับเห็นเรือนรางก็ 68 หรือว่า 20-70 นะครับต่อมาบุคคลที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนะครับทางการได้ยินก็จะได้แก่บุคคลที่สูญเสียการได้ยินมานะครับการได้ยินตั้งแต่ระดับหูตึงน้อยไปจนถึงหูหนวกก็แบ่งเป็น2ประเภทเช่นเดียวกันก็คือคนหูหนวกคนหูหนวกก็หมายถึงคนที่สูญเสียการได้ยินนะฮะการได้ยินมากจนไม่สามารถเข้าใจการพูดโดยผ่านทางการได้ยินไม่ว่าจะใส่หรือไม่ใส่เครื่องช่วยฟังก็ตามนะครับซึ่งโดยทั่วไปหากตรวจการได้ยินจะมีการสูญเสียการได้ยินเนี่ย90 เดซิเบลขึ้นไปอันที่2คือคนหูตึงคนหูตึงนี่คือบุคคลที่มีการได้ยินเหลืออยู่เพียงพอที่จะได้ยินการพูดผ่านทางการได้ยินโดยทั่วไปจะใส่เครื่องช่วยฟังซึ่งหากตรวจการวัดการได้ยินเนี่ยจะมีการสูญเสียการได้ยินน้อยกว่า90 เดซิเบลลงมาถึง26 เดซิเบลคือ90ต่อมาครับเรามาดูประเภทที่3บุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาก็หมายถึงบุคคลที่มีความจำกัดอย่างชัดเจนในการปฏิบัติตนนะครับเรียกว่า functioning นะฮะในปัจจุบันเนี่ยซึ่งมีลักษณะเฉพาะก็คือความสามารถทางสติปัญญาเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์เฉลี่ยอย่างมีนัยยะที่สำคัญรวมกับความจำกัดของทักษะการปรับตัวอย่างน้อย2ทักษะจาก10ทักษะตรงนี้นะฮะข้อสอบก็คือมีความบกพร่องในการใช้ชีวิตหรือปรับตัวเนี่ยอย่างน้อย2ทักษะก็คือมีความจำกัดเรื่องของการปรับตัวทักษะการปรับตัวเนี่ยอย่างน้อย2ทักษะใน10ทักษะมี10ทักษะนี่มีอะไรบ้างก็มีการสื่อความหมายอาจจะสื่อความหมายไม่ค่อยเป็นอย่างนี้เนาะการดูแลตนเองนะดูแลตัวเองก็ไม่เป็นการดำรงชีวิตภายในบ้านทักษะทางสังคมทักษะการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะการรู้จักใช้ทรัพยากรในชุมชนการรู้จักดูแลควบคุมตนเองการนำความรู้มาใช้ในชีวิตประจำวันการทำงานการใช้เวลาว่างการรักษาสุขภาพอนามัยและความปลอดภัยอย่างเงี้ยคือ10ทักษะหายไปสักจำกัดทำไม่ได้หรือไม่เป็นสัก2ทักษะนี่ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาแล้วทั้งนี้ได้แสดงอาการดังกล่าวนะครับก่อนอายุ18ปีนะครับก่อนอายุ18ปีข้อ4เนาะประเภทที่4เนาะบุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพอันนี้ก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทดังนี้นะครับก็คือประเภทที่1บุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายการเคลื่อนไหวได้แก่อะไรมั่งล่ะบุคคลที่มีอวัยวะไม่สมส่วนหรือขาดหายไปกระดูกหรือกล้ามเนื้อผิดปกติมีอุปสรรคในการเคลื่อนไหวความบกพร่องดังกล่าวนี้นะครับอาจเกิดจากเพราะว่าเป็นโรคทางระบบประสาทหรือเป็นโรคทางระบบกล้ามเนื้อหรือกระดูกไม่สมประกอบมาตั้งแต่กำเนิดหรือเกิดอุบัติเหตุหรือโรคติดต่อนะครับอันที่2นะครับบุคคลที่มีความบกพร่องทางสุขภาพนะประเภทที่2บุคคลที่มีความบกพร่องทางสุขภาพก็ได้แก่บุคคลที่มีความเจ็บป่วยเรื้อรังมีโรคประจำตัว ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง เป็นอุปสรรคต่อการศึกษา ซึ่งมีผลทำให้เกิดความจำเป็นต้องได้รับการศึกษาพิเศษนะครับ ต่อมาประเภทที่ 5 บุคคลที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ก็ได้แก่บุคคลที่มีความผิดปกติในการทำงานของสมองบางส่วน ที่แสดงถึงความบกพร่องในการเรียนรู้ที่อาจเกิดขึ้นเฉพาะความสามารถด้านใดด้านหนึ่ง หรือว่าหลายด้าน อย่างเช่น บกพร่องในเรื่องของการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณอย่างเงี้ยซึ่งไม่สามารถเรียนรู้ในด้านที่บกพร่องได้นะทั้งนี้เพราะว่ามีระดับสติปัญญาทั้งที่มีระดับสติปัญญาที่ปกติ ก็คือมี IQ ปกติ แต่ว่า อาจจะมีความบกพร่องเรื่องของการอ่านการเขียน หรือการคิดคำนวณอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยก็ได้นะครับนี่คือความบกพร่องทางการเรียนรู้นะครับ ต่อมาครับประเภทที่ 6 บุคคลที่มีความบกพร่องทางการพูดและภาษา พูดและภาษาก็คือบุคคลที่มีความบกพร่องในการเปล่งเสียงพูด เสียงผิดปกติ อัตราความเร็ว และจังหวะในการพูดผิดปกติ หรืออาจจะติดอ่างหรือพูดเร็วเกินไป หรือบุคคลที่มีความบกพร่องในเรื่องของความเข้าใจ การใช้ภาษาพูด การเขียน หรือระบบสัญลักษณ์อื่นที่ใช้ในการติดต่อสื่อสาร ซึ่งอาจเกี่ยวกับรูปแบบเนื้อหาและหน้าที่ของภาษานะครับ ประเภทที่ 7 บุคคลที่มีความบกพร่องทางพฤติกรรมและอารมณ์ ก็ได้แก่บุคคลที่มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนไปจากปกติเป็นอย่างมาก และปัญหาทางพฤติกรรมนั้นเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผลจากความบกพร่องหรือความผิดปกติทางจิตใจ หรือสมองในส่วนของการรับรู้อารมณ์ หรือความคิด อย่างเช่น เป็นโรคจิตเภท โรคซึมเศร้า โรคสมองเสื่อมอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมา 8 บุคคลออทิสติกนะครับ เป็นบุคคลที่มีความผิดปกติของระบบการทำงานของสมองบางส่วน ซึ่งจะส่งผลต่อความบกพร่องทางการพัฒนาด้านภาษา ด้านสังคม แล้วก็ปฏิสัมพันธ์ทางสังคม แล้วก็มีข้อจำกัดด้านพฤติกรรม หรือมีความสนใจคือเด็กออทิสติกเนี่ยเขาจะสนใจเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่ง บางทีเขาจะดีไปเลยนะเขาจะเก่งในเรื่องใดเรื่องนั้นไปเลยนะคือเขาสนใจด้านใดด้านหนึ่งไปเลยเนาะก็ดีนะน่ารักดีเด็กออทิสติกเนี่ยเขาบางทีเขาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยทำจนแบบจนเก่งเลยนะโดยความผิดปกตินั้นค้นพบได้ก่อนอายุ 30 เดือนนะครับตรงนี้ข้อสอบก่อน 30 เดือน 30 เดือนนี่มันกี่ปีล่ะ 2 ปีครึ่งใช่ไหมครับต่อมาครับประเภทสุดท้ายประเภทที่ 9 บุคคลพิการซ้อนพิการซ้อนก็ไม่น่ายากอะไรนะครับเพราะก็คือบุคคลที่มีความบกพร่อง หรือว่ามีความพิการเนี่ยมากกว่า 1 ประเภทในบุคคลเดียวกัน อาจจะทั้งหูหนวกตาบอดด้วยนะหรืออาจจะตาบอดแล้วก็บกพร่องในเรื่องของการเรียนรู้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับคือพิการซ้อนอะไรเงี้ยเนาะโอเค